ฉันจะอยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไรจะกอดตัวเธอเอาไว้และไม่มีวันหายไปถึงแม้เวลาจะเปลี่ยนแปลงแต่ฉันไม่เคยจะเปลี่ยนใจเพราะหัวใจฉันนั้นมันมีแค่เธอ คำสัญญาของฉันจะไม่มีวันเลือนลางจะอยู่และคู่กับเธอให้เหมือนยิ่งเดือนคู่ดาวและขอแค่เธอไม่เปลี่ยนไปฉันจะคอยเฝ้าเอาใจและหัวใจฉันที่มันดวงน้อยๆมันจะเป็นของเธอตลอดไปโอ้แม่การดาอย่าลาจากในทุกค่ำคืนอย่าคิดมากพี่จะอยู่ข้างๆไม่หนีไป จะกอดเธอไว้ไม่ให้เธอเหงาใจและฉันจะมีแค่เพียงเธอ ยามลืมตาให้ฉันได้ตื่นอยู่ข้างเธอเธอหากว่าฝันละเมอก็อยากจะเจอแต่หน้าเธอวันไหนอยู่แสนไกลก็ขอให้รักเราเหมือนเดิม ให้ดาวบนฟ้าเป็นพยานความรักของเราตลอดกาลฉันมาถูกแล้วไม่เปลี่ยนทางขอกุมมือเธอตลอดกาลทำให้ฉันยิ้มทุกยามในตอนที่อยู่กับเธอเธอหากว่าไม่ได้เจอเหมือนใจจะขาดอะไรไปอยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไรจะกอดตัวเธอเอาไว้และไม่มีวันหายไปถึงแม้เวลาจะเปลี่ยนแปลงแต่ฉันไม่เคยจะเปลี่ยนใจเพราะหัวใจฉันนั้นมันมีแค่เธอคำสัญญาของฉันจะไม่มีวันเลือนลางจะอยู่และคู่กับเธอให้เหมือนยิ่งเดือนคู่ดาวและขอแค่เธอไม่เปลี่ยนไปฉันจะคอยเฝ้าเอาใจและหัวใจฉันที่มันดวงน้อยๆมันจะเป็นของเธอตลอดไปฉันอยากให้เธอเป็นคนสุดท้ายของหัวใจฉันจะได้ไหมไม่อยากให้รักต้องพังสลายและกลายเป็นเพียงแค่ความหลัง
เมียจำเป็นของนายมาเฟีย EP 14 ตอนท้องแรก ผ่านไป3 วันแล้วที่ทั้งคู่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล แต่จ้านก็ยังมีอาการเหม่อลอย เหมือนยังตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่ จนกระทั่งหมอบอกบางอย่างที่ทำให้จ้านถึงกับต้องร้องไห้โฮออกมา <laughs> อีป๋อรู้เข้า ก็รีบเข้ามาหาร่างบางในอีกห้องหนึ่งทันที จ้าน นายเป็นอะไร เจ็บตรงไหนหรือเปล่า ป๋อร้อนรนใจเป็นอย่างมาก ก่อนหน้านี้ที่เขาเข้ามาเยี่ยมร่างบางก็ยังดีๆอยู่ <laughs> อีป๋อ หมอบอกว่า <laughs> จ้านเอาแต่ร้องไห้ พูดอะไรก็ฟังไม่ค่อยจะรู้เรื่อง หมอบอกว่าอะไรจ้าน นายเป็นอะไร ป๋อเป็นห่วงจ้านมาก เขาร้อนรนใจยิ่งกว่าทุกครั้งที่เคยมีเรื่องเกิดขึ้นกับจ้าน <laughs> หมอบอกว่าผมท้อง จ้านมองป๋อด้วยดวงตาที่หวาดกลัว เขาเป็นผู้ชายแต่ทำไมจู่ๆถึงท้องได้เฉยเลยทำให้จ้านตกใจมาก หรือว่าร่างกายของเขาจะมีอะไรผิดปกติไปจากคนทั่วไปกันนะ อะไรนะ นายท้องงั้นเหรอเซียวจ้าน ป๋อทั้งตกใจและดีใจไปในเวลาเดียวกัน ไม่คิดไม่ฝันเลย ว่าจ้านจะสามารถมีลูกให้เขาได้ แต่พอเห็นอีกคนร้องไห้อย่างหนักจึงนึกสงสัยเลยเอ่ยถาม แล้วนี่นายจะร้องไห้ทำไม ผมเป็นผู้ชายนะ จ้านดุใส่ป๋อ นั่นทำให้ป๋อตกใจมาก เพราะจ้านไม่เคยทำแบบนี้มาก่อน ไม่เคยเลยที่จะขึ้นเสียงใส่ป๋อ ก็ใช่ไง นายเป็นผู้ชาย แต่ว่านายท้องได้นะ ป๋อยังคงดีใจที่จ้านมีลูกให้เขาได้ และไม่เข้าใจว่าทำไมจ้านถึงได้ร้องไห้ขนาดนั้น ก็ใช่ไง <laughs> ผมถึงได้ร้องอยู่เนี่ย ผมเป็นผู้ชาย แล้วทำไมผมถึงท้องได้เล่า <laughs> ป๋อขยับเข้าไปกอดร่างบาง พลางลูบหัวเพื่อปลอบประโลมให้จ้านหยุดร้องไห้ โอ้โอ้โอ้ไม่ร้องนะครับ นายท้องลูกของเรานะจ้าน จะร้องไห้ทำไมเล่า ก็ผมไม่เคยท้องมาก่อนนี่นะ ผมกลัว ฉันเข้าใจแล้ว ไม่ต้องกลัวนะ มีฉันอยู่ทั้งคนฉันจะปกป้องนายและดูแลนายเป็นอย่างดีเลย เด็กน้อยของฉัน จ้านพยักหน้ารับคำของปอ มือปอก็ลูบหัวให้อยู่เนืองๆ จนจ้านค่อยๆเงียบลง จ้านเป็นผู้ชายที่ท้องได้ เขาจึงดูแลตัวเองตามที่หมอบอกอย่างเคร่งครัด เพราะนี่คงเป็นหนึ่งในล้านละมั้งที่ผู้ชายจะท้องได้ หมอบอกว่าโครงสร้างอวัยวะภายในของจ้านมีรังไข่เหมือนผู้หญิง เพราะเหตุนี้จ้านจึงท้อง เวลาผ่านไปอายุครรภ์ตอนนี้ก็2 เดือนแล้ว จ้านแพ้ท้องหนักมาก อาเจียนทั้งวัน ปอต้องคอยดูแลอยู่ไม่ห่าง งานก็ให้ปูนเป็นคนไปทำแทน ปอเห็นว่าปูนมีความสามารถที่จะดูแลงานให้เขาได้ นั่นก็เพราะเรื่องที่ปูนพาคนของเขตอื่นมาช่วยในครั้งนั้น ทำให้ปอมั่นใจในตัวน้องชายมากยิ่งขึ้น ตอนนี้งานทุกอย่างปอจึงฝากให้ปูนเป็นคนดูแล ส่วนเรื่องเรียนปูนก็ drop เอาไว้ก่อน จ้านเองก็เช่นกัน เพราะท้องจึงต้อง drop เรียน ทางด้านพ่อของจ้าน ปอก็ไม่เคยปล่อยปละละเลย เขาให้ลูกน้องเที่ยวไปดูแลความเป็นอยู่ของพ่อตาอยู่บ่อยๆ ส่วนลูกก็สำนึกผิดที่ทำเรื่องไม่ดีในตอนนั้น และหันมาทำตัวดี เลิกดื่มเลิกเที่ยว และทำงานช่วยบ้านหาเงิน แม่เลี้ยงก็ดีขึ้นบ้างเพราะรู้จักเก็บกวาดทำความสะอาดบ้านบ้างแล้วแต่นอกจากนั้นก็ยังนอนสบายอยู่ทั้งวันอยู่ดี จานท้องเข้าเดือนที่6ช่วงนี้คนท้องช่างงอแงนักจานกินเยอะมากๆอยากกินอะไรก็ต้องได้กินไม่งั้นคนในบ้านได้อยู่ไม่เป็นสุขแน่แถมท้องก็โตมากด้วยอย่างกับท้องลูกแฝดเลยล่ะ โธ่ที่รักนี่มันตี 1แล้วนะ ฉันจะไปซื้อผัดไทยให้นายได้จากที่ไหนกันเล่า ป๋อนั่งหลับตาพูดอยู่บนที่นอนเพราะจ้านบังคับให้ป๋อตื่นไปหาผัดไทยมาให้กิน ไม่รู้แหละผมจะกินผัดไทยจะกินเดี๋ยวนี้ตอนนี้ด้วย จ้านทำหน้าเงาหน้างออารมณ์ฉุนเฉียวใส่ป๋อ แล้วดึกขนาดนี้ฉันจะไปซื้อที่ไหนกินอย่างอื่นไม่ได้หรอ ป๋อหงุดหงิดนิดหน่อยเขาเหนื่อยจากการเอาใจจ้านทั้งวันตอนนี้เพลียมากอยากจะหลับเต็มที เสียงที่ฟังและเหมือนจะน่ารักของจ้านแต่ป๋อกลับว่ามันน่ากลัวนั้น กลับทำให้ป๋อต้องยอมทำทุกอย่างแม้ร่างกายจะไม่ไหวก็ตาม ไม่ได้ผมจะกินผัดไทย ถ้าหาซื้อไม่ได้คุณก็ต้องทำให้ผมกิน ฮะ แต่ฉันทำอาหารไม่ได้เรื่องเลยนะนายจะกินได้เหรอไม่รู้แหละ จะกินผมจะกิน จ้านโวยวายสองเท้าสลับถีบก้นป๋อรัวๆทำให้ตัวป๋อไหลตกลงจากเตียง โอ้ยใจเย็นๆนะที่รักโอเคโอเคเดี๋ยวฉันจะทำให้กินนะอย่าอารมณ์เสียมันไม่ดีต่อลูกนะ ป๋อลุกขึ้นยืนเขาพูดพร้อมกับขยี้ตาเพราะความง่วง จริงนะ คุณจะทำผัดไทยให้ผมกินจริงๆนะ เมื่อกี้จ้านยังร้องงอแงอยู่เลยแต่ตอนนี้กลับยิ้มร่าเมื่อป๋อบอกว่าจะผัดไทยให้กิน ครับ รอฉันอยู่ที่นี่นะเดี๋ยวจะไปทำมาให้ ครับ ปากสวยยกยิ้มให้ป๋อก่อนที่ป๋อจะเดินออกจากห้องไป เขาเดินบ่นลงบันไดมาจนถึงห้องครัวมาถึงก็ยืนมองครัวแบบงงๆไม่รู้ว่าผัดไทยมันทำกันแบบไหน โอ้ แล้วไอ้ผัดไทยนี่มันผัดกันยังไงวะเนี่ย ป๋อเกาหัว พลางหยิบมือถือขึ้นมาค้นหาวิธีทำผัดไทยและลงมือทำตามในคลิปที่ดูแต่ผลที่ได้ก็คือ แหวะ เว้ยไม่อร่อยเลยสักนิด แบบนี้เด็กน้อยของฉันจะกินเข้าไปได้ยังไง ทิ้งแล้วทำใหม่ก็แล้วกัน ในขณะที่ป๋อกำลังวุ่นอยู่กับการทำห้องครัวเละจานก็ตะโกนเร่งลงมา อีป๋อเสร็จหรือยังเนี่ยผมหิวจะตายอยู่แล้วนะ จานพูดพลางค่อยๆเดินลงบันไดมาช้าๆมือหนึ่งจับราวบันไดอีกมือก็ประคองท้องโตของตัวเอง เฮ้ยเอาวะให้กินอันนี้นี่แหละ หวังว่าจะไม่โดนด่านะ ปอพูดพร้อมกับจัดเตรียมที่ให้จ้านนั่ง ผัดไทยที่ปอกำลังจะทิ้งถูกนำมาวางลงบนโต๊ะอาหารพร้อมกับขานรับคนเป็นเมีย เสร็จพอดีเลยครับที่รัก ปอยิ้มให้จ้านที่เดินเข้ามาในครัว เขาเดินมาเลื่อนเก้าอี้ให้จ้านนั่งพร้อมกับแสดงสีหน้าที่ดูกังวลออกมา จ้านมองที่จานผัดไทยก่อนจะตาวาวเป็นประกาย ว้าวปอดูน่าอร่อยจัง ที่รัก มันอาจจะกินไม่ได้ด้วยซ้ำ ถ้ามันไม่อร่อยนายอย่าโกรธฉันนะ ปอจับสองบ่าจ้านบีบนวดเบาๆพลางลอบมองจ้านตักผัดไทยเข้าปากเขากังวลกลัวว่าจ้านจะด่าแต่ อร่อยมากเลยปอ ฮะ อร่อยงั้นเหรอ ปองงมันจะอร่อยได้ยังไงเมื่อกี้ก็ชิมไปแล้วมันกินไม่ได้เลยด้วยซ้ำแต่เขาก็ดีใจที่จ้านอร่อยและตัวเขาเองก็ไม่ต้องโดนเมียด่าจึงยิ้มอย่างสบายใจพลางนวดบ่าให้เมียรักต่อไป อร่อยก็ดีแล้วกินเยอะๆนะครับ พูดจบก็ก้มลงจุ๊บที่หน้าผากบางไปทีใบหน้าสวยก็เงยหน้าขึ้นมารับจูบนั้นพลางยิ้มอย่างดีใจที่ได้กินผัดไทยเสียที ผ่านไปได้เพียงแค่แป๊บเดียวจะว่าปอบลงมันจะน่าเกลียดไปไหมเพราะจ้านกินผัดไทยหมดด้วยความเร็วเกินคาดแถมยังไม่อิ่มอีกด้วย ปอเอาอีกผมยังไม่อิ่ม พูดไปพลางทำหน้าอ้อนสามีไปพลาง ช่างน่าเอ็นดูเสียเหลือเกินแต่ตอนนี้ปอคงไม่ได้คิดแบบนั้นจึงตอบจ้านออกไปเสียงดัง ฮะ แต่เมื่อกี้มันก็ตั้งเยอะเลยนะทำไมกินเยอะจังเนี่ย นายจะไม่ให้ฉันนอนเลยหรือไง ตี 2แล้วนะเหนื่อยมากเลยด้วย อีปอ ปอสะดุ้งตามเสียงที่ดุมาจ้านขึงตาใส่ผู้เป็นสามีด้วยความขุ่นเคือง ผมอยากกิน คุณจะทำให้ผมกินไหมไม่งั้นผมจะออกไปหาซื้อกินเอง โอเคโอเคโอเค รอเดี๋ยวนะ ผัดไทยแสนอร่อยจะมาเสิร์ฟให้นะครับ ปอยิ้มเจือนๆให้จ้าน นี่มันเมียหรือแม่ก็ไม่รู้แต่เพราะรักและไม่อยากให้เมียต้องอารมณ์เสียปอจึงยอมที่จะอดนอนทำผัดไทยให้จ้านกิน ในขณะที่กำลังลงมือผัด ปอก็หันมาส่งยิ้มให้จ้านที่นั่งรออยู่จ้านเองก็ยิ้มหน้าบานเลยทีเดียว คุณน่ารักมากเลยนะอีปอผมรักคุณนะ พูดจบก็ทำมือส่ง mini heart ให้ปอพร้อมกับรอยยิ้มหวาน รักเมียเหมือนกันนะครับ ปอเอ่ยตอบมือก็ทำผัดไทยไป ผ่านไปอีกเดือน ตอนนี้อายุครรภ์ก็7 เดือนแล้ว จ้านอยากกินผัดไทยที่ป๋อทำทุกวัน และมักจะหิวช่วงดึกตลอด วันนี้ปูนว่างจึงแวะมาดูพี่ชายกับพี่สะใภ้แต่เมื่อเห็นหน้าป๋อปูนเป็นต้องตกใจ เฮ้ยพี่ นี่พี่ไปทำอะไรมาเนี่ย อย่างกับคนโดนของเลย ปูนตกใจที่เห็นหน้าตาพี่ชายโทรมหนัก ขอบตาก็ดำปีเหมือนกับคนอดนอนมาเป็นชาติ ก่อนจะเดินมานั่งลงฝั่งตรงข้ามกับพี่ชาย อ๋อไม่มีอะไร แค่จ้านงอแงอยากกินผัดไทยตอนดึกทุกวันเลยนะแถมกินทีละ 3-4 จานเลย จะผัดให้จานใหญ่ทีเดียวก็ไม่ได้ด้วย จานบอกว่าผัดแบบนั้นเดี๋ยวกินไม่หมด ป๋อบอกเหตุผลที่ตนมีสภาพแบบนี้ให้ปูนฟัง จานเดินมาได้ยินพอดีจึงแอบเดินเข้ามาแบบเงียบๆ เอ้าจานเป็นไงสบายดีไหม ปูนทักจ้านเสียงดังเพื่อให้พี่ชายได้ยิน ป๋อจะได้รู้ว่าจ้านกำลังมา ปูนกำลังกลัวว่าพี่ชายจะโดนเมียดุ ก็เลยไม่อยากให้สิ่งที่ป๋อพูดมันเข้าหูจ้าน แต่ก็ไม่ทันแล้วล่ะ จ้านเดินตรงเข้ามาหาป๋อ ป๋อหลับตาปีกลัวจ้านโกรธ ป๋อไม่อยากให้จ้านอารมณ์เสีย เพราะหมอบอกว่าผู้ชายที่ท้องได้นั้นมีเรื่องเสี่ยงหลายๆอย่าง ร่างกายจ้านก็ไม่ค่อยดีด้วย ค่อนข้างที่จะอ่อนแอ จ้านจึงต้องได้รับการดูแลเป็นอย่างดี แต่ผิดคาด จ้านไม่ได้จะด่าอะไรป๋อ แต่เดินเข้ามาพลางก้มลงจุ๊บที่หน้าผากป๋อ ป๋อลืมตาขึ้น พลางทำหน้างงๆ เพราะนึกว่าจ้านจะหงุดหงิดใส่ซะอีก คุณเหนื่อยใช่ไหม ผมขอโทษนะ มันหิวมากจริงๆอ่ะ ลูกคงจะหิวแหละ ผมก็เลยกินเยอะแบบนั้น จ้านพูดพลางค่อยๆนั่งลงที่เก้าอี้ข้างๆป๋อ ป๋อก็ช่วยหยิบจับขยับเก้าอี้ให้จ้าน เนื่องจากท้องที่มีขนาดใหญ่ขึ้นทุกวัน จ้านจึงเริ่มขยับตัวยากลำบาก ทำอะไรก็เริ่ม ร้องโอดโอยแล้ว เพราะมักจะปวดหลัง ปวดขาอยู่เป็นประจำ และป๋อก็นั่งบีบนั่งนวดให้เมียเด็กของเขาทั้งวัน ไม่เป็นไร ฉันทำเพื่อนายกับลูกนะ เหนื่อยแค่ไหนฉันก็ทนได้ พูดจบก็ขยับเข้าไปจูบปากสวยด้วยความอ่อนโยน สองปากบดเบียดกันอย่างเชื่องช้า แต่ <coughs> ผมยังอยู่ตรงนี้นะครับ คุณพี่ ปูนพูดหยอกเพื่อนกับพี่ชายที่ทำอะไรไม่นึกอายเขาบ้างเลย เขายังโสดยังไม่มีแฟนนะ อิจฉาคนมีความรักจัง เมียเด็กแพ้ท้องและเอาแต่ใจเก่ง จนนายมาเฟียกลายเป็นหมาหงอยไปเลยนะคะ มาเฟียกลัวเมียก็แบบนี้แหละเนาะ และตอนนี้เรื่องราวก็ดำเนินมาถึงท้ายเรื่องแล้วนะคะ ไรเดียรู้สึกเสียดายจังที่เรื่องนี้จะจบแล้ว แต่ว่าตอนนี้ เดินเรื่องต่อไปไม่ได้แล้วค่ะ ไม่ต้องตกใจที่คลิปนี้สั้นนะคะ เพราะว่าอีกไม่นานเดี๋ยวจะมาต่ออีกคลิปหนึ่งให้เลย ไม่ถึงวันหรอกค่ะ ลงวันนี้เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ แล้วพบกันใน EP ต่อไปนะจ๊ะ